มาดูที่โต๊ะทำงานกันนะครับ อันนี้เป็นโช้คของ V-Strom พันนะครับ V-Strom พัน คันนี้ใช้มาเกือบเกือบแสนโลนะ ซีลโช้คเพิ่งจะเริ่มเริ่มมีอาการ แต่ก็ไม่ถึงขนาดรั่ว อันนี้ว่าเจ้าของว่าขี่แล้วมันมันไม่มันไม่นุ่มไม่อะไรเหมือนเดิมแล้วก็เลยถือโอกาส service ใหญ่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ ตามใจลูกค้านะครับ อยากจะได้อะไหล่แท้ก็จัดให้ อยากจะได้น้ำมันศูนย์ก็จัดให้นะครับ ตัวนี้นำเข้านะครับ เป็นนำเข้า เพราะว่ารถ V-Strom ตัวนี้ประกอบที่ญี่ปุ่นนะครับ <coughs> ชิ้นส่วนภายในก็ยัง ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่มีอาการ ลอกล่อนอะไร ถือว่าของเขาคุณภาพเขาดีจริงๆนะ ของญี่ปุ่นเนี่ย ใช้ได้เลย ไปครับ ลงมือทำงานเนี่ยครับวันนี้ จะเป็นลมแล้วครับ ห้าหกคันติดๆ อันนี้ก็เป็นสีน้ำมันใหม่กับน้ำมันเก่านะครับ น้ำมันใหม่ก็จะใสแล้วก็มีความ หนืดตามค่ามาตรฐานนะครับ ของผู้ผลิตที่กำหนดมานะครับ อันนี้ก็ นำเข้าเลยนะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเก่านะหมดสภาพแล้วก็แสนโลก็สมควรแล้วล่ะนะ มันก็ ทั้งซีลทั้งน้ำมันก็เหม็นๆนะครับ อันนี้เราจะทำการ ประกอบโช้คแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ ขั้นตอนก็ถอดยากนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถอดยากนะครับ รุ่นนี้ถ้าคุณเข้าศูนย์ก็ ใช้เวลาเยอะนะ ค่าชั่วโมงค่าแรงก็ก็พอสมพอควรนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตามสเปคนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ไม่ใช่เครื่องมือพิเศษบอกเลยว่าเหนื่อยโหก อาจจะทำไม่สำเร็จเลยก็ได้ หรืออาจจะทำ แล้วปลอกพลาสติกตรงนี้สีขาวๆตรงนี้นี่แตกเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโช้ค upside down นะครับ อย่า อย่าไปตำหนิร้านหรือตำหนิคนที่เขาทำให้คุณนะฮะว่า ว่าทำไมถึงแพงมันมันมันยากจริงๆนะครับ มันยากจริงๆ รวมทั้ง น้ำมันก็ต้องใช้เยอะนะครับ เยอะกว่า โช้ค telescopic ธรรมดา แล้วก็ อารมณ์อะไหล่อะไรพวกนี้นี่ก็ซีลอะไรพวกนี้ก็แพงนะครับใครไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ไปเช็คราคาที่ศูนย์บริการของคุณคุณได้นะครับคุณใช้รถรุ่นอะไรคุณลองมาเช็คดู นะครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าเพราะอะไรทำไมถึง ราคามันถึงแพงนะฮะรถบิ๊กไบค์เวลาเราซ่อมโช้คทีหนึ่งนะครับ ไปครับลงมือ ลงมือไล่น้ำมันกัน